Malassezia globosa เป็นยีสต์ที่สามารถก่อโรคผิวหนังเรื้อรังหลายชนิดในมนุษย์ โดยเป็นยีสต์ที่ไม่สามารถสังเคราะห์กรดไขมันได้เอง จึงทำให้การทำงานของเอนไซม์ไลเปสมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการอยู่รอดและการก่อโรค ทั้งนี้มีรายงานว่ายาแผนปัจจุบันที่นิยมใช้สามารถส่งผลข้างเคียง และก่อให้เกิดการดื้อยาของเชื้อได้ ผู้ศึกษาจึงเล็งเห็นว่าการรักษาโดยใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินั้น อาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหา ซึ่ง propolis เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากผึ้งและชันโรง ที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในการยับยั้งจุลินชีพหลายชนิด อย่างไรก็ตามการศึกษาผลของ propolis ต่อยีสต์สกุล Malassezia ยังมีไม่มากนัก จึงนำมาสู่วัตถุประสงค์ของการศึกษาคือ การทดสอบประสิทธิภาพของสารสกัดหยาบ propolis จากชันโรง Geniotrigona thoracica ต่อการยับยั้งการเจริญเติบโต และการทำงานของเอนไซม์ไลเปสในยีสต์ Malassezia globosa โดยได้ทดสอบประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ ด้วยวิธี Agar Well Diffusion ซึ่งใช้สารสกัดหยาบที่ช่วงความเข้มข้น 10 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร พบว่าความเข้มข้นเริ่มต้นของสารสกัดหยาบ propolis ที่เกิดโซนยับยั้งได้ มีค่าเท่ากับ 120 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ทั้งนี้การทดสอบด้วยวิธี Agar Well Diffusion จะทำให้ความเข้มข้นของสารจากบริเวณเริ่มต้น และบริเวณขอบนอกสุดของโซนยับยั้ง มีความเข้มข้นที่แตกต่างกัน โดยความเข้มข้นที่ขอบนอกสุดนั้น ถือเป็นความเข้มข้นที่ต่ำที่สุดที่เรียกว่า critical concentration ซึ่งหาค่าได้จากการวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้น ตามความสัมพันธ์จากสมการใน Linear Diffusion Model และ Radial Diffusion Model จากการวิเคราะห์ด้วย Linear Diffusion Model พบว่า Critical Concentration ที่ได้จากสมการของ Bonev และคณะ มีค่าเท่ากับ 30.36 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ซึ่งน้อยกว่าค่าจากสมการของคูเปอร์และวูดแมน ในขณะที่จากการวิเคราะห์ด้วย Radial Diffusion Model โดยสมการของ Westerdahl มีค่าเท่ากับ 44.72 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร จากข้อมูลดังกล่าวสามารถนำมาใช้คาดคะเนช่วงความเข้มข้นที่ต่ำที่สุด ซึ่งอาจมีค่าอยู่ระหว่าง 30.36 ถึง 44.72 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร นอกจากนี้ยังได้ทดสอบประสิทธิภาพในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไลเปส ซึ่งใช้ความเข้มข้นของสารสกัดหยาบครอบคลุมความเข้มข้นเริ่มต้น ได้แก่ 100 200 และ 400 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร พบว่าความเข้มข้นที่สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไลเปสได้คือ 200 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การยับยั้งเท่ากับ 68.31% การศึกษานี้เป็นการศึกษาแรกที่ทำให้ทราบถึงประสิทธิภาพของสารสกัดหยาบ propolis จากชันโรง Geniotrigona thoracica ในการยับยั้งการเจริญเติบโตและการทำงานของเอนไซม์ไลเปสใน Malassezia globosa ซึ่งสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคผิวหนังให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป